สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะทุกท่านและ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณยายมีผ้าสวยผ้าไหมสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ ค่ะคุณยายทอดกฐินกลับมาแล้วก็ มีของสวยงามมาฝากนะคะ เป็นผ้าชายคุยค่ะชายคุยหน้านาง ทำไมไม่มีคนสนใจคุณยายเลยนี่ผ้าชายคุยหน้านางมีแต่สวยๆนี่ค่ะ คุณยายรอบโยนนะคะคุณยายโยนออกเลยนะคะเพราะว่าคุณยาย ต้นทุนน้อยค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านางค่ะ5ตะกอนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะวันนี้ขาย 2,700 นะคะ ค่ะเป็นโยนทุนนะคะคุณยายโยนทุน 2,700 บาทค่ะเป็นหน้านางค่ะ ผ้าหน้านางยกดอกชายคุยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะบัวสวรรค์ค่ะ ค่ะเป็นบัวสวรรค์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 2,700 บาทนะคะเป็นหน้านางชายคุยนะคะยกดอกค่ะ ค่ะชายคุยนะคะ ผ้าชายคุยนะคะใส่ได้หลายแบบนะคะเป็นผ้าห่มผ้าคลุมก็ได้ค่ะ ค่ะ 2,700 นะคะเป็นราคาโยนพิเศษนะคะชายคุยนะคะ ค่ะคุณยายโยนทุนนะคะ ค่ะผ้าคุณยายก็สวยสวยทำไมไม่มีคนมองคุณยายเลยนี่ค่ะคุณยายได้โยนทุนแบบนี้คุณยาย ไหวไหมคุณยายโยนแต่ทุนนี่ค่ะ ค่ะ 2,700 นะคะ ค่ะโยนทุนค่ะทักคุณยายมาได้นะคะเป็นชายคุยนะคะชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะคุณยายโยนทุนแล้วค่ะคุณยายไม่ไหวแล้วคุณยายโยนทุนแล้วค่ะ อันนี้ร้อยดาวนะคะเจิดจรัสอยู่บนฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าถุงนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะเชิงล่างเป็นดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากค่ะเป็นออกโทนสีเทานะคะหน้านางชายคุยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นหน้านางชายคุยค่ะ ยกดอกนะคะผ้ายกดอก5ตะกอค่ะลายลูกแก้วนะคะ ค่ะไม่มีคนมองยายเลยนี่ ค่ะยายได้ มาโยนทุนเนี่ยค่ะ ค่ะผ้าก็สวยสวยแต่ทำไมไม่มีคนมองยายเลยค่ะทำให้ยายน้อยใจนะคะ ค่ะยายโยนทุนแล้วค่ะคุณยายไหวไหมคุณยายโยนแต่ทุนนี่ค่ะ ค่ะราคา 2,700 นะคะโยนทุนนะคะเป็นชายคุยหน้านางนะคะ ค่ะหน้านางนี้เป็นตัวยันนะคะ ค่ะมียันไปในพกไว้ในตัวในผ้าถุงก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ เป็นยันนะคะหน้านางคือยันนะคะ ค่ะเป็นร้อยดาวค่ะออกโทนสีเทานะคะสวยงามมากค่ะ 2,700 นะคะ ค่ะคุณยายโยนทุนแล้วค่ะ 2,700 บาทนะคะโยนทุนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะคุณยายโยนแล้วค่ะ ถ้าไม่โยนคุณยายไม่มีทุนต่อไปอีกนะคะต้องโยนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะเป็นใบบอนอยู่ในค่ะอยู่ในแจกันนะคะสวยงามมากค่ะ เป็นผ้าไอเป็นสีหวานนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ 2,700 ค่ะวันนี้เป็นราคารอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะเป็นยกดอก5ตะกอค่ะ ยกดอก5ตะกอนะคะ ค่ะเป็นแจกันค่ะปักดอกไม้แปะปักใบบอนสวยงามมากค่ะ 2,700 นะคะเป็นราคาคุณยายโยนทุนนะคะ ค่ะผ้าคุณยายสวยสวยแต่ทำไมไม่มีคนมองคุณยายเลยค่ะ ค่ะคุณยายได้มาโยนทุนค่ะ 2,700 นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนชายคุยหน้านางยกดอกค่ะ5ตะกอค่ะ อยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ ค่ะโยนทุนค่ะคุณยายโยนแล้วค่ะคุณยายไม่เอาไว้แล้วค่ะ ค่ะยกดอกค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางนะคะ 2,700 นะคะถ้าคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณยายตอบลูกค้าไทำลายค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะยกดอกนะคะ ลายดอกมะเขือนี่ค่ะเป็นค้นหูค้นตาบ่อยนะคะ ค่ะยกดอก5ตะกอชายคุยหน้านางค่ะผ้าชายคุยนี่ค่ะเอาไว้หลายแบบได้นะคะเพราะว่า เอาปูเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกก็สวยนะคะโดดเด่นมากค่ะ แล้วเป็นผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ก็ดีนะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนพกติดตัวนะคะ ค่ะพกติดตัวค่ะเป็นผ้าห่มผ้าคลุมก็สวยนะคะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าห่มผ้าคลุมก็สวยนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,700 นะคะเป็นราคาโยนนะคะ 2,900 ไม่ขายนะคะวันนี้ 2,700 ค่ะปล่อยแล้วค่ะ ค่ะราคาปล่อยแล้วค่ะปล่อยไว้แล้วค่ะปล่อยออกไปแล้วค่ะ 2,700 นะคะ ยกดอก5ตะกอชายคุยหน้านางค่ะ 2,700 บาทนะคะเป็นราคาคุณยายโยนดอกแล้วค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะผืนนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นโฮนประยุกต์สวยค่ะ 2,700 บาทนะคะเป็นราคารอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคาผ้ารอบโยนนะคะ 2,700 ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ยกดอกชายคุยหน้านางนะคะราคานี้มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม สวยสุรินทร์หลุดจำนำนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 2,700 บาทนะคะ อันนี้ก็ออกโทนสีธรรมชาติสีกะปินะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางยกดอกนะคะผ้าหน้านางชายคุยยกดอก5ตะกอค่ะ ราคา 2,700 นะคะเป็นราคารอบโยนพิเศษนะคะ ที่มองเห็นนี้เป็นผ้ามือสองของคุณยายนะคะ แต่คุณยายยังไม่ได้ซักค่ะยังไม่ได้รีดค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกชายคุยนะคะนี่ค่ะชายคุยนี่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ ชายคุย5ตะกอยกดอกนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีนี้เป็นโทนสีกะปินะคะโซนสีธรรมชาตินะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคาผ้ารอบโยนพิเศษ 2,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ต่อกันเลยนะคะผ้ารอบโยนนี่ค่ะคุณยายไม่แยกนะคะ 1,550 บาทนะคะโยนพิเศษค่ะ3ตะกอตัวนี้3ตะกอนะคะไม่มีหน้านางค่ะแต่อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ เป็นรอบโยนเหมือนกันค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะเป็นราคารอบโยนพิเศษค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มนะคะไหมน้อยกำมือเดียวผ้านิ่มมากค่ะ 1,550 บาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ขอนะคะเป็นขอก้นหอยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะออกโทนสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ โดดเด่นมากค่ะ 1,550 บาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ รอบโยนพิเศษ 1,550 บาทค่ะ คุณยายต้องโยนนะคะคุณยายต้นทุนน้อยค่ะไม่มีทุนหมุนเวียนนะคะ 1,550 บาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ เป็นผ้าสามตะกอความยาวมาตรฐานนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอมีแกมอยู่3ผืนนะคะพวกนั้นเป็น5ตะกอค่ะที่คุณยายยกผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็น โฮนประยุกต์นะคะสวยงามมากค่ะ 1,550 บาทโยนทุนนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ในราคาหลุดจำนำนะคะ วันนี้เป็นราคาโยนพิเศษนะคะคุณยายโยนพิเศษค่ะ คุณยายต้นทุนน้อยนะคะต้องโยนออกนะคะถ้าไม่โยนไม่มีทุนหมุนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษ 1,550 บาทนะคะ มีโฮนประยุกต์3ตะกอค่ะ ค่ะเป็นหมี่โฮนประยุกต์นะคะลายโฮนประยุกต์ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ มองเห็นนี่เป็นผ้ามือสองนะคะคุณยายมีผ้ามือสองอยู่ค่ะแต่ว่า ยังไม่ได้รีดค่ะมาซักค่ะซักตากไว้ค่ะ อีกวันสองวันนี้แหละค่ะลงผ้ามือสองค่ะรอที่ก่อนนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่อุดหนุนคุณยายมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ